เราจะทำตามสัญญา
มันอ้างชาติและองค์ราชา มวลประชาพากันสงสัย รัฐประหารล้มล้างทำลาย ไม่ต้องมาสัญญา คำสองคำบอกเป็นคนดี คำสองคำบอกแก้ปัญหา พฤติกรรมที่เดินเข้ามา ก็คือมหาโจร
ใจไม่เคยถอดอยู่แล้ว ถ้าประเทศชาติแล้วก็ไม่มีถอดอะ
ไม่ออก เป็นนายกอยู่นี่แหละ กฎหมายก็ไม่ให้ออกก็ไม่ออก เอ้ย ก็คสช.เขาอยู่ถึงเมื่อไหร่อ่ะ ก็นั่นแหละ อย่ามาถามผมซ้ำ เราออกแล้วใครจะทำอ่ะ ใครจะทำ ก็ไม่ออก เป็นนายกอยู่นี่แหละ กฎหมายก็ไม่ให้ออกก็ไม่ออก
เป็นนายกตรีอยู่อย่างนี้แหละครับนะ ไม่ต้องห่วงอ่ะนะ ยังไม่ไปไหนอ่ะนะ ไม่ต้องกลัว
เลือกตั้งปี 2557 นายกอีกคน กับครม.ลาออกไหม ไม่ออก อย่ามาพูดส่งเดช แล้วเดี๋ยวจะไล่นายกออก ก็กฎหมายเข้ามาอย่างนี้ มาไล่สิ
มาไล่สิ
ไล่สิ ไล่ให้ได้สิ ผมไม่ท้าทาย แต่ผมไม่ออก